วันนี้รับศีลแปดไหม รับไหมวันนี้ ฮะ มันสำคัญเราให้ไปแล้วไม่มีใครรับนะเสียเวลาเรา ให้ของดีแล้วไม่เอา ฮะ แค่ศีลแปด แค่ศีลแปดแค่ศีลอุโบสถ ก็ไม่ตั้งใจที่จะเอา แล้วก็จะได้อะไร ไป ศีลแปดศีลอุโบสถ ศีลอุโบสถนี่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านมองเห็นผลเห็นอานิสงส์ ยิ่งด้วยศีล เป็นพระชนก สำเภาแตก ลอยคอท่ามกลางมหาสมุทร มองไม่เห็นฝั่งเลยว้าอยู่อย่างนั้นแหละ มองเห็นพระจันทร์เต็มดวงโอ้วันนี้เป็นวันเพ็ญ อธิษฐานอุโบสถ มือก็ว่ายตีนก็ว่ายอยู่ในน้ำนั่นน่ะ มองเห็นพระจันทร์ โอ้ วันเพ็ญ แสดงว่าเป็นวันพระ บ้วนปาก ตั้งเจตนาอธิษฐานอุโบสถ นี่ ผู้ที่ท่านจะถึงดีได้ ท่านเอาอ่ะ ไม่เห็นฝั่งหรอก ใช้ความเพียรพยายามว่ายตะเกียกตะกายว่ายอย่างนั้นแหละ พอดีในตำนานก็มีนางเมขลา เขาเป็นคนคอยรักษา ท้องทะเลมหาสมุทร คอยช่วยเหลือมนุษย์ ไอ้นางเมขลาเนี่ยมัวแต่ไปสู่สมาคม เทวสภา มัวแต่ไปกินเต้นระบำรำฟ้อนอยู่ที่เทวสภาก็ไม่รู้แหละ ลืมไม่ได้สำรวจตรวจตราดูท้องทะเล7 วัน พอระลึกได้มาดูโธ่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  พระมหาสัตว์เสียด้วย ตายแล้วตายแล้วเราเนี่ย เดี๋ยวถูกผู้ใหญ่ทำโทษจะเข้าสมาคมเทวสภาไม่ได้แล้ว ต้องรีบมาช่วย มาก่อนที่จะช่วยเหลือก็ถามซะก่อน ทะเลมหาสมุทรมันกว้างไกล มองไม่เห็นฝั่งเลย ท่านจะตะเกียกตะกายไปถึงไหน มีคาถาตรัสถามตรัสตอบกันนะมีคาถา ถึงข้าพเจ้าจะจมตาย ข้าพเจ้าก็จะขอตายด้วยความเพียรของข้าพเจ้า นู่นเด้ ไม่ใช่งอมืองอตีนตาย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  ตายด้วยความเพียร โอ้ทำไมมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน มาเทียบดูกับพวกเราเนี่ย งอมืองอตีนเนี่ย เสียสละความสุขเล็กๆน้อยๆเพื่อความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่กล้าเสียสละ มันมีอะไรอยู่ในใจ เป็นลิ่มเป็นสลักเป็นอะไรดึงมันออก มันคาอยู่ตรงนั้นดึงมันออก นั่นน่ะท่านผู้ที่จะถึงทุกข์ท่านจะพ้นทุกข์นะท่านมองเห็นอย่างนั้นนะ พวกเราชาวพุทธ คนวัดจำเจ <laughs> เลยจืดจืดจางจางไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นได้อะไรไม่ตั้งใจที่จะเอาจะได้อะไร <laughs> คำว่าอะไรอะไรของเขาเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ แบมือมาโอ้มีเงินมีทอง <laughs> มีหน้าที่การงาน มีหน้ามีตาอย่างนี้เอา <laughs> อย่างนี้เอา <laughs> แบมือมาแล้วไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นได้อะไร ทำไมไม่ดูไอ้ตรงที่ที่มันมีตรงที่มันได้ทำไมไม่ดู ดูไปที่ไหนอ่ะก็ดูไปที่ใจสิดูไปที่เจตนา โอ้โหวันนี้เรายิ่งใหญ่นะ เราต้องใจรักษาศีลให้ยิ่ง แค่ศีลห้าไอ้ข้อไหนที่เราละยากเหลือเกินวันนี้เราเอา โอ้ศีลห้าเรายืดยาวบริสุทธิ์มา ตลอดระยะการเวลายาวนานแล้ว วันนี้เราขยับมาศีลแปด ศีลแปดก็เพิ่มข้อสาม ไม่เกี่ยวข้องผู้ชายผู้หญิง ไม่เกี่ยวข้องกัน คำว่าไม่เกี่ยวข้องกันไม่ใช่หมายความว่า มันยื่นนู้นแจกกันกินยื่นนี้แจกกันกินไม่ได้แจกกันกินได้อยู่ แต่ไปเพศสัมพันธ์ไม่ได้ สามีภรรยาก็ไม่ได้ มันยิ่งใหญ่ ทำไมท่านจึงไม่ให้ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน อันนี้แหละมันเยื่อใยที่มัดพวกเราอยู่ในโลก ตัวนี้แหละตัวเยื่อใยที่สุด โอ้โถ ในรอบวันศีลวันพระหนึ่งนี่เขาได้แค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งโอ้อานิสงส์นี่ท่วมหัวใจของเขา มองเห็นขนาดนี้นะ อุตส่าห์พยายามฝากเอาไว้บอกเอาไว้สอนเอาไว้ ให้พวกเราเสียสละให้มีเจตจำนงเต็มร้อยวิรัตงดเว้นก็ถือเอา โอ้ย รางวัลที่หนึ่งสู้ไม่ได้ดอก ถ้าแลกกันไม่เอาดอกเอารางวัลที่หนึ่งดีกว่า <laughs> ไม่เอา ขนาดรางวัลที่หนึ่งสู้ไม่ได้แล้วนะยังแลกเอายังไม่เอานะ ดูไปที่ใจมันอ้อยอิงมันเยื่อใหญ่ ด้วยเหตุที่เราไม่เคยดูมันมันก็ก่อตัวอยู่นั่นแหละเราไม่เคยดูมันมันก่อตัวอยู่นั่นแหละ ก่อตัวจนเป็นกูเป็นของกูถ้าเผื่อพุทธทาสท่านใช้คำว่ากูของกู กู เราไม่เคยดูมัน มันปั้นน้ำเป็นตัวนะ ลองจอใส่เข้าไปสิไหนตัวกูไหนไหนจอลองจอเข้าไปสิ จอเดี๋ยวนี้ได้เลย ไหนตัวกูไหนจอลองจอเข้าไปสิ ไล่เข้าไปไล่เข้าไปไล่เข้าไปจอมันดูสิ เราไม่เคยย้อนไปดูมันมันเลยก่อตัว มันปั้นน้ำเป็นตัว มันมีแต่มายาหลอกตัวมันเอง เราก็เชื่อมันตลอด เกิดกี่กับกันกี่ปริชาติมันก็หลอกอย่างนี้มาตลอดเราก็เชื่อมันตลอดหลอกอย่างนี้ตลอดก็เชื่อมันตลอด หัดย้อนเข้าไปดู มันจะเห็น ความดีบุญที่เราตั้งอกตั้งใจทำหัดย้อนไปดูมันจะเห็น ไม่เห็นไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร หาแต่สิ่งที่เป็นก้อนเป็นแท่ง <laughs> เป็นเงินเป็นทองเป็นยศเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นหน้าเป็นตา <laughs> พูดตามข้อเท็จจริงที่ธรรมะท่านสอน ให้พวกเรา เริ่มรู้เริ่มเข้าใจ เริ่มศึกษาเริ่มละเริ่มเว้นเริ่มปล่อยเริ่มวาง ทำให้มีสิ่งเหล่านี้มาช่วยขูดมาช่วยขัด มาช่วยดัดช่วยแปลง พฤติกรรมของเราโอ้สนิมเกรอะกรัง สนิมก็คือเราไม่เคยขัดให้มันเลย เราไม่เคยย้อนไปดูนั่นสนิมมันก่อตัวละสนิมก่อกัดตัวมันเองจนขาดกระรุ่งกระริ่งไปหมด สนิมในหัวใจของเราในร้ายกาจกว่าสนิมมันกัดเหล็กนะ ร้ายกาจกว่านั้นอีก เพราะมันก่อตัวก่อภพก่อชาติไม่มีจบ ไม่มีจบวัฏสงสารไม่มีจบหรอก ทุกข์กับอะไรบ้าง เราดูความทุกข์ที่เราประสบอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันน่ายินดีมันน่าพอใจไหมภพไหนชาติไหนมันก็มีอยู่อย่างนี้ สะดวกสบายหน่อย ไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยก็โน่นไปเป็นเทวดา แต่ไม่มีคุณธรรมแม้เม็ดหินเม็ดทรายจะไปเป็นได้ยังไงเป็นไม่ได้ ศีลห้าทั้งขาดทั้งทะลุ ไอ้ไม่ใช่ว่าแค่ด่างแค่พลอยเฉยๆทั้งขาดทั้งทะลุกระรุ่งกระริ่งเต็มไปหมด จะเอาอะไรไปเป็นต้นทุนพอที่จะได้เป็นเทวดา เทวดาธาตุขันธ์เขาละเอียด เขาไม่ต้องมาทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บเหมือนอย่างพวกเรา พวกเราเป็นนู่นเป็นนี่วิ่งเข้าหาโรงพยาบาลดูดิโอ้ยลำบากเหลือเกิน รถรา ค่าจตุปัจจัย ความเป็นห่วงเป็นใยโน่นนี่สารพัดมันตามมานี่กองทุกข์ วัฏสงสารเราพวกเราก็ซ้ำซากอยู่อย่างนี้แหละไม่มีจบหรอก ท่ามกลางวัฏสงสารเราเรียนรู้ศึกษาเข้าใจบ้าง มันก็เป็นการมาขัดมากล่าวมาบรรเทาสนิมที่มันจะเกรอะกรังเนี่ยขัดขัดไปเรื่อยขัดไปเรื่อยขัดไปเรื่อย บางคนขยันขัดหน่อย จนไม่มีขี้สนิมขึ้นมา ถึงมันจะเป็นเหล็กขึ้นสนิม แต่สนิมที่มันมาก่อตัวเกรอะกรังถูกขัดจนเกลี้ยงจนเกลา มันก็ดีกว่าคนที่เขาไม่ขัดไม่เกลี้ยงไม่เกลาความสุขมันก็เกิดขึ้นตามนั้น สนิมกัดเกรอะกรังความทุกข์มันก็เกิดขึ้นตามนั้น เพียงแต่เราย้อนมาดูใจมาศึกษามาใคร่ครวญมาพิจารณาเราก็จะเห็นเหตุโอ้นี่ปัจจัยแห่งทุกข์ เห็นจริงๆเห็นหัวใจของเรา โอ้นี่ปัจจัยแห่งสุข ทำลงไปแล้วมีความสุขในหัวใจของเรา ถ้าเรามัวแต่ฟังคนอื่นเราก็โดนต้ม สุขจริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเราไปดูในที่มันไม่ใช่ ดูมาที่ใจของเจ้าของนี่ใช่ สุขก็สุขจริง ทุกข์ก็ทุกข์จริง ดูจนมันเลยเถิด สุข ก็รู้ว่าสุขแล้วก็ปล่อยไว้ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์แล้วก็ปล่อยไว้ ไอ้แค่เรารู้ว่าสุขรู้ว่าทุกข์เรายังไม่รู้ เราจะเอาอะไรมาปล่อย โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดียึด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  ไม่รู้ตัวไปยึด สิ่งที่ไม่พอใจเครียดแค้นชิงชังทีไปนู่น กี่โลกกี่ทวีปกี่โลกธาตุทีไปให้พ้น ความโกรธ ความโกรธมัดเกี้ยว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 ในหัวใจ ตั้งสติตั้งสัมปชัญญะย้อนดูมันย้อนไปดูย้อนไปดูย้อนไปดู ละลายหายไปเลย ลองทำดู ทำหนึ่งครั้งเห็นทำสองครั้งเห็นทำสามครั้งเห็นโอ้ มันอารมณ์หลอก มันหลอกเรา มันอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับมือเราแท้ๆเสียดาย พุทธเจ้าท่านสอนนี่ดับทุกข์ชะงักงันเลยล่ะเนี่ย นี่คือขัดเกลาสนิมในหัวใจของเรา แนวปฏิบัติข้อปฏิบัติก็คือศีลห้าศีลแปดนี่แหละ กรรมฐานพุทโธพุทโธ ยังไม่ได้เห็นผลอะไรดอก ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเคารพที่มากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปลกปลกปลกทุกวี่ทุกวัน ด้วยความเชื่อด้วยความเลื่อมใสยังไม่มีผลอะไรเป็นที่ตอบรับด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแค่นี้ก็มีความสุข เอาศรัทธามาเป็นสะพานเชื่อมพาดเพื่อที่เราจะขึ้นไปเพื่อศีลเพื่อสมาธิเพื่อปัญญา เพื่อมารู้เห็นเหตุปัจจัยแห่งกองทุกข์ทั้งหลาย ตัณหา เพื่อจะเข้าไปเห็นข้อเท็จจริงของมันที่เราลุ่มหลงอนิจจังทุกขังอนัตตา เราหลงเพราะเราไม่เห็น ถ้าเราเห็นแล้วเราก็ จะพลอยตื่นเนื้อตื่นตัว แล้วก็ถอยตัวถอนตัวออกมา ผู้ที่ท่านตั้งอกตั้งใจที่จะเอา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 ยังไงยังไงท่านก็ต้องดีกว่าเรา ได้มากได้น้อยท่านก็ต้องดีกว่าเราที่เราไม่ขวนขวายอะไรเลย พวกเรา มุ่งมั่นขวนขวายเต็มศาลานี่แหละ ไม่มีสักคนหนึ่งที่จะไม่ตั้งใจขวนขวายพวกนั้นเขาไม่มานี่ดอกไปตั้งวงเล่าเล่นพนันสะดวกสบายนู่น พวกเราก็ทำให้สมภาคสมภูมิ พาไหว้พระ สมาทานศีลแปดภูเขา <laughs> อ้าวนู่นพระใหญ่ประสิทธิ์นั่นนั่น อ้าวไป
ครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมิ นา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังภันเต ติสรเนนะสหะ อาสังฆสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ยุติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อาสังฆสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อาสังฆสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ
แป๊บเดียวพึบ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  ขึ้น8 ค่ำเดือน 7แล้วเนี่ย พึบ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 เดียวเนี่ย ขึ้น8 ค่ำเดือน 7แล้วน่ะ ทุ่งนายังขาวโพลนมีแต่ขี้ดินน่ะ แถวบ้านเราเนี่ยนู่นหลวงพ่อไปสกลน่ะนี่ตั้งแต่เลยอุดรไปหา หนองหานไปหาสว่างไปหาอะไรเนี่ยโอ้ยเขาเขียวเต็มทุ่งเลยนะ ทำไมมันเลยแถวนี้ไปหมดเนาะ ฮะ ไม่ใช่ภูลังกาภูวัวภูสิงห์ภูกิ่วภูทอกดูดไปหมดแล้ว นู่นภูเขาควายมันดูดไปหมด <laughs> ฝนมันไปตกทางนู้นตกสม่ำเสมอซะด้วยนะ ในวันที่11เนี่ย10 11เนี่ยไปที่ ภูวัวเนี่ย โอ้ยฝนตกตกทุกวัน ตกทุกวัน นาโคกนาดอนนาอะไรอ้าวเขียวไปหมด พวกเราโคกค้างทะเลเทออยู่ กลางทุ่งแท้ๆยังขาวโพลนมีตะกี้ดินน่ะ กำลังบางคนก็กำลังจะไถจะหว่าน แต่เวลามันมาจนทับท่วมตายเน่าอีกแล้ว แป๊บเดียวเนี่ย ขึ้น8 ค่ำเดือน 7แล้ว มันขึ้นล่วงไปล่วงไปล่วงไป จากผมหนึ่งสีกลายเป็นสองสีขึ้นมาแล้ว มีอะไรอยู่เท่าเดิมไม่มีอะไรอยู่เท่าเดิม พอเป็นเครื่องระลึก ผู้สมาทานศีลห้าก็สมาทานศีลห้าผู้สมาทานศีลแปดก็สมาทานศีลแปด <coughs> แล้วก็ตั้งใจเวรงดเว้นให้จริงจัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมนังนิธิตังปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลข้อสามต่อไปนี้ผู้สมาทานศีลห้าพึงว่ากาเมสุมิจฉาจารา อะบรหมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลห้าหมดเพียงเท่านี้ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
นัจจกีตวาดิตวิสุกดัสนะมาลากันทะวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนัทธานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นาจกีตวาทิตาวิสุกทัสสนะมาลาคันธวิเลปนะธารณมันตนะวิภูสนะธานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจ จาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังกสะมนากตัง บุทธปัญญตังอุโปสถัง นิมันจรติงอิมันจดิวสัง สัมมเดวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอัจเจกังรตินดิวังอุโปสตวเสนะสาธุกังรักขิตบานิ สีเลนะสุขติงยันติมสีเลนะโภกสัมปดัง สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย รับพร <coughs> ฮะ เมื่อใด มื้อวันที่เท่าไหร่ อ๋อวันที่15บวชนาคมื้อบวชนาคเนี่ยนุ่น2-3นาค บวชนาคให้เป็นพระ ใครอยากได้บุญบวชนาคมาบวชเด้อ มาร่วมพิธีมายกมืออนุโมทนา เพราะบุญบวชมันเป็นบุญ ที่เข้ามารู้เรื่องพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นปากทาง <laughs> เป็นทางออก หลบฝุ่นหลบธุลีละออง หลบไม่ใช่หลบจากที่หนึ่งแล้วก็ไปอยู่ที่หนึ่งขี้ฝุ่นยังคลุ้งมากกว่าเดิมอีก <laughs> ระวังให้ดีนะ <laughs> หลบฝุ่นละอองธุลีที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งฝุ่นละอองมากกว่าเดิมระวังให้ดีนะ อยู่ที่เจตนาของเรา พรุ่งนี้บวชนาคสามนาค อุปชายะอาจารย์สว่าง ฉันเสร็จบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วก็บวชก็เสร็จภายในระยะเวลาที่ไม่นานดอกทำง่ายๆวัดเราไม่มีโหหิ้วโหหิ้วไม่มี ได้เวลารับประทานเสร็จเตรียมนู้นพร้อมนี้พร้อมก็ได้เลย อุปชายะท่านก็มาฉันฉันเสร็จแล้วท่านก็อยู่นี่พร้อมอยู่แล้ว บวชได้บวชแต่เช้าใช่ไหม บวชแต่เช้า บางครั้งท่านก็ติดบางครั้ง ก็บวชสาย แต่ส่วนมากท่านมักจะไม่ค่อยติดดอก ท่านนี้ที่นี่นิมนต์ท่านก็จะมาที่นี่มาบวชที่นี่ บางทีที่อื่นมีท่านก็จะไปบวชตามหลังทีหลัง เพราะใกล้จะเข้าพรรษานี่จะมีบวชบ่อยเด้บวชตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอุปชายะ ท่านก็ไปบวช เราเป็น ผู้ดูแลซื่อๆเราไม่ได้เป็นอุปชายะดอก เราเป็นค้อนค่อยๆทุบ ค่อยทุบค่อยตี ถ้าจะเทียบมันเป็นอย่างนั้น เอา รับพรเสร็จก็ไปรับทานอาหารในครัวนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติม อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปาม จันโทปนรโสยะธามณิโช ติรโสยะทาย เตโย วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตม วันตรายโย สุขีทีขายุโกมภวะอภิวัง สีริสานิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังพุทธาโภกาภตาภาจาวิตินาปดาสุเม โอทากาดาขินาดินนาอาโทปัญจบริกตา โอปาชิตาศิลวันโตสัญญาตาพระมจาริโน ยาตทังโภคมิชยาอปนิโตครมาวาสังโสเมอาโทอนุปโตกตังอนานุตาปิยังเอตังอนุสรังมัจโจอริยธรรมเมธิโตนโร เยเทวนังปสังสันติเอเปจัสสะเกปโมดติเตมภวตุสัพพมังคลัง ปเดวตา สัมบัมพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังอาราคันตุสัพพเดวตา สัมบะธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังอาราคันตุสัพพเดวตา สัมบะสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต